ความช่วยเหลือของประเทศไทยต่อพี่น้องนะคะในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ซึ่งถือได้ว่านะคะเป็นความช่วยเหลือในแง่ของมนุษยธรรม แล้วก็ในมิติของความมั่นคงของประเทศด้วยนะคะคุณผู้ชมคะพวกเขานะคะที่อาศัยในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ผู้หนีภัยจากการสู้รบนั้นนะคะก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะได้มีการดูแลให้พวกเขาอยู่ในกรอบของภายใต้กฎหมายของประเทศไทย เพื่อความสงบเรียบร้อยด้วยนะคะ เรื่องราวภารกิจของกรมการปกครองในการดูแลเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เชิญค่ะ
ภารกิจสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าถือเป็นภารกิจสำคัญของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สถานการณ์การสู้รบจากพม่าบริเวณชายแดนไทยพม่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทำให้มีผู้อพยพเข้ามาอยู่แถบบริเวณตามแนวชายแดนของประเทศไทยจำนวนมากโดยในขณะนี้มีผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวต่างๆรวมเก้าแห่งในสี่จังหวัดคือแม่ฮ่องสอนตากกาญจนบุรีและราชบุรีซึ่งปัจจุบันทางการไทยต้องรับผิดชอบจำนวนมากกว่า หนึ่งแสน คน
ก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่า ในประเทศไทยบางบางครั้งปลัดอำเภอหรือ อำเภอต่างๆยังไม่ยังไม่ทราบว่า เรายังมีพื้นที่พักพิง ชั่วคราวของผู้อพยพหนีภัยจากสงครามเก้าศูนย์ในประเทศไทย และเราได้อย่างผมได้มาดูแลตรงนี้จัดระเบียบตรงนี้ เลยก็มีความผูกพันว่าเขาก็คือ คนประชาชนของผมส่วนหนึ่ง ใครที่ปฏิบัติดีเราก็ ยกย่องส่งเสริมถ้าใครปฏิบัติไม่ดีเราก็ดำเนินการไปตามความผิดนั้น เพราะว่า เราอยู่กับเขามาก็มีความผูกพันเหมือนกับเขาเป็นญาติพี่น้องเราส่วนหนึ่ง ดูแลให้เขา มีความสงบสุขโดยไม่เดือดร้อน เพื่อ เวลาเขากลับประเทศเขาจะได้คิดถึง ประเทศไทยว่าเออตั้งแต่เขาหนีร้อนพึ่งเย็นเขาก็ได้รับอำนวยความสะดวกจากประเทศไทยรัฐบาลไทยเป็นอย่างดียิ่งครับ
ซึ่งผู้หนีภัยดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนด้านการดำรงชีวิตจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ โดยมีองค์กรเอกชนระหว่างประเทศ สิบ ประเทศเข้าไปดูแลอาทิ องค์การ ที บี บี ซี เข้าไปดูแลเรื่องอาหาร ไอ อาร์ ซี เข้าไปดูแลเรื่องสาธารณสุข เจ อาร์ เอส ดูแลด้านฝึกอาชีพเป็นต้นบทบาทและหน้าที่ของกรมการปกครองคือการทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวโดยมอบหมายให้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออส รับผิดชอบประจำโซนและมีหน้าที่ควบคุมตรวจสอบและระวังป้องกันมิให้มีการกระทำผิดกฎหมายไทยตลอดจนการตั้งด่านเข้าออกของศูนย์อพยพตรวจสอบจำนวนผู้อพยพเพื่อรายงานผลรวมไปถึงการจัดทำทะเบียนผู้อพยพ กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลความสงบเรียบร้อยภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าได้ดำเนินการให้สอดคล้องตามหลักปฏิญญาสากลว่าด้วยหลักการสิทธิมนุษยชนคือ หนึ่ง การส่งเสริมให้ผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่ามีส่วนร่วมในการปกครองควบคุมดูแลกันเองโดยเปิดโอกาสให้ผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวทุกแห่งมีการคัดเลือกตัวแทนของตนเพื่อเป็นกรรมการร่วมดำเนินการกิจกรรมต่างๆร่วมกับเจ้าหน้าที่ สอง การจัดให้มีการบริการพื้นฐานตามหลักสิทธิมนุษยชนโดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการให้บริการขั้นพื้นฐานและการตั้งระเบียบกฎเกณฑ์ต่อผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าอย่างเท่าเทียมกันโดยไม่มีการแบ่งแยกในด้านต่างๆ สาม การส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยจะให้ความคุ้มครองในเรื่องนี้ตามหลักกฎหมายของไทยผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าสามารถดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมในการดำเนินคดีต่อผู้ที่กระทำผิดต่อกฎหมายไทยรวมทั้งดำเนินการในศาลตามกระบวนการยุติธรรมโดยความดูแลของเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบภาพบ้านเรือนที่อยู่อย่างหนาแน่นนี่คือพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าได้มาอาศัยอยู่โดยมีประชาชนหลากหลายเชื้อชาติทั้งกะเหรี่ยงยะไข่มอญไทยใหญ่พม่ากรุขาราวันปาลองเป็นต้นโดยพื้นที่พักพิงชั่วคราวแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ
ก็แต่แต่ละศูนย์ก็จำนวนมากน้อยไม่เท่ากันนะฮะในส่วนของจังหวัดตากนี่ก็มีสามศูนย์นะฮะก็มีศูนย์แม่ละประชากรรู้สึกประมาณเกือบ ห้าหมื่น แล้วก็ศูนย์อุ้มเปี้ยมประมาณ ที่พบพระนะฮะประมาณ สองหมื่น แล้วก็ศูนย์ของเราที่นุโพนะฮะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะฮะอันนี้ที่ที่ที่มีมีทะเบียน
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าจะได้รับการช่วยเหลือและสนับสนุนจากองค์กรต่างๆโดยจะมีการทำหน้าที่อย่างประสานสอดรับกับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นสตรีเด็กและคนชราซึ่งหนีร้อนมาพึ่งเย็นซึ่งผู้หนีภัยการสู้รบนับว่าเป็นผู้ประสบภัยที่ไม่สามารถดูแลและพึ่งพาตนเองได้ดังนั้นเหตุที่ประเทศไทยรับผู้หนีภัยจากการสู้รบจากประเทศพม่าเหล่านี้ก็เพราะเราตระหนักดีว่าในฐานะสมาชิกของประชาคมโลกเราผูกพันที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมระหว่างประเทศโดยการดำเนินนโยบายด้านมนุษยธรรมและให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าเหล่านี้นอกจากนี้ประเทศไทยยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านร่วมพรมแดนกับพม่ากว่า สอ พันสี่ร้อย กิโลเมตร ซึ่งการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้หนีภัยการสู้รบจากประเทศพม่านั้น ย่อมเป็นตัวอย่างที่ดีที่ยืนยันในนโยบายด้านมนุษยธรรมและความจริงใจของประเทศไทยต่อประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งประชาคมชาวโลกย่อมทราบดี และท้ายที่สุดประเทศไทยต้องการเห็น คือการที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยทุกประเทศ มีความเจริญพัฒนา สงบเรียบร้อยอย่างยั่งยืน ซึ่งความผาสุกในประเทศเพื่อนบ้านจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อประชาชนในประเทศเหล่านั้น มีสิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองจากผู้ปกครองอย่างเท่าเทียมกัน และเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้หนีภัยการสู้รบจากพม่าทุกคน ที่หนีร้อนมาพึ่งเย็น จะมีโอกาสกลับไปร่วมพัฒนาประเทศของตนอย่างมีเกียรติและโดยปลอดภัยในที่สุด
มนุษย์นะครับนะเมื่อเมื่อได้รับความเดือดร้อนนะเมื่อทุกข์ยากไม่มีที่จะไปนะครับ ตรงนี้เป็นที่ ที่เขาได้มาอาศัยพึ่งพิง โดยเฉพาะเขาเชื่อมั่นว่าประเทศไทยนะครับ มีในหลวงซึ่งเป็นร่มโพล่มไทรมีร่มที่ไหนเขาก็มาอาศัยเราอยู่ เมื่ออาศัยเราอยู่เราก็ต้องดูแลนะครับ
จากการสัมผัสในการลงพื้นที่นะคะของพื้นที่พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบนะคะตัวดิฉันเองนะคะก็มีความรู้สึกนะคะเห็นอกเห็นใจในความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่พวกเขาได้หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่นะคะถ้าโลกของเราได้มีการช่วยเหลือเมื่อเพื่อนบ้านของเราได้รับความเดือดร้อนนะคะทุกหนแห่งต่างก็ถือได้ว่านะคะจะต้องเกิดความร่มเย็นอย่างแน่นอนนะคะนอกจากนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่เราเองก็อยากจะเอาใจช่วยพวกเขาก็คืออยากให้พวกเขานะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนดีของประเทศไทยนะคะแม้จะมาอยู่ในอาศัยประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านนะคะก็อย่าได้สร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเมืองของเราให้รักษากฎหมายของประเทศไทยด้วยกันแล้วกันนะคะปิดท้ายรายการค่ะฝากข้อคิดดีๆเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้เวลาก็หมดลงแล้วนะคะพบกับจตุรัสข่าวกับดิฉันอัญชลีได้ใหม่ในตอนพิเศษพิเศษแบบนี้นะคะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ทำไมถึงอยากไปช่วยน้ำท่วมเพราะอะไร สงสารเหรอหรืออะไร
อ่าไม่ใช่ครับพวกเราอยู่ในประเทศไทยต้องช่วยไทยครับ นะคิดว่าอยู่ในประเทศไทยอ่าน้ำท่วมตรงไหนก็พวกเรานี่ก็เหมือนอ่าพี่น้อง ชาวไทยคนหนึ่งครับ นะผมก็อยู่มานานแล้วนะ ยังไงไทยก็ช่วยพวกเรามากแล้ว นะ พวกเรานี่ก็ตั้งใจอยากช่วยคนไทย นะน้ำท่วมอะไรนี่ก็ จริงๆถ้าไปได้นี่ก็ <laughs> นะ อย่าไปครับ